สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันตามเคยครับท่านสถานการณ์วันนี้นั้นที่จริงจะไม่ได้มาจัดนะครับท่านผู้ชมเนื่องจากว่าปวดหัวครับท่านไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่สุดท้ายก็ต้องมาจัดรายการนะครับท่านผู้ชมอดรนทนไม่ได้โดยตอนนี้สถานการณ์มันปั่นป่วนหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ใจตอนนี้ดิ้นกันอย่างทั่วหน้ากันเลยทีเดียวถามว่าเรื่องอะไรเหรอจ๊ะเรื่องหาร500ในการคำนวณสูตรการเลือกตั้งอะไรนั้นนะครับแล้วก็ตอนนี้พรรคประชาธิปัตย์ครับท่านถามมีอะไรอีกแล้วตามคาดนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับว่ากลืนกระเดือกตัวเองโดยตอนแรกนี้ยื่นยติอะไรเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญใหม่อะไรในเรื่องการเลือกตั้งนั้นแล้วก็ได้ทำการเป็นบัตร2ใบนะครับท่านผู้ชมตอนแรกก็ทำท่าว่าสนับสนุนหาร100เพราะถ้าเกิดหาร500นี้ก็จะกลายเป็นรัฐบาล500ใช่ป่าวะอ๋อไม่แน่ใจก็จะมีพวกปัดเศษนะครับท่านผู้ชมได้คะแนนไม่กี่หมื่นก็เข้าสภาได้นั้นตอนนี้ก็อาจที่จะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะก็ไม่อาจแน่ใจเพราะได้ยินว่ามีใครคนหนึ่งแล้วเนี่ยได้ทำการทุบโต๊ะครับท่านแต่ว่าไม่รู้ไอ้โต๊ะมันจะพังหรือว่าโต๊ะมันจะไม่พังนั้นไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผม ก็บอกว่าจะเอาสูตร500อะไรประมาณนี้ก็สรุปคือได้รับฉายาใหม่แล้วนะครับป้าผัวลุงข้างบ้านเขาบอกมานะเนี่ยบอกว่าโอ้รัฐบาล500อะไรประมาณนี้ผมก็ไม่อาจแน่ใจส่วนอีกเรื่องหนึ่งครับท่านโดยนายเสรีวงษ์มณฑาก็ได้ออกมาบอกตอกฤทธิ์ลือชานะครับหลังจากที่คุณฤทธิ์ลือชาอดีตพระเอกแล้วก็ดาวร้ายชื่อดังนั้นได้ไปที่มาเลเซียนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้ทำการไปเติมน้ำมันนะเนี่ยที่นู่นน้ำมันลิตรละ16 บาทฤทธิ์ลือชาก็ได้ทำการโพสต์เฟซบุ๊กนะครับท่านผู้ชมต่างๆนานาบอกว่าไม่อยากจะกลับไทยเลยนะเนี่ยที่นี่มัน16 บาทกลับบ้านเรานั้น45 บาทซึ่งตอนนี้นั้นขึ้นหรือยังนั้นไม่อาจแน่ใจก็สรุปคือนายเสรีวงษ์มณฑานะครับท่านผู้ชมคนที่บอกว่าเนี่ยใครบางคนนั้น PR เก่งอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรเว้ยเฮ้ยเพราะว่าได้ข่าวว่าเสรีนี้มันก็เป็นนักการตลาดด้วยนะครับแต่การตลาดที่ว่านี้ไม่รู้การตลาดด้านการ PR หรือว่าการตลาดสดนั้นไม่อาจบอกได้นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยทำไมตัวเองไม่ PR ให้มันดีวะเนี่ยเฮ้ยไปว่าคนนู้นคนนี้อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีโดยวันนี้สถานการณ์ของผมนั้นถึงจะไม่ไหวแต่ใจยังฝืนนะครับแม้หมอบอกให้หยุดบ้างก็เฮ้ยต้องมาต่อครับท่านโดยมาเริ่มกันเลยดีกว่าโดยหลังจากที่คุณฤทธิ์ลือชาโชว์เติมน้ำมันที่มาเลเซียลิตรละ16 บาทเติมเองกับมือนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดเติมกับเท้านั้นไม่ได้นะเพราะว่ามือมันอยู่ข้างบนครับท่านเขาใช้ในการจับของ ไม่อยากกลับบ้านเราเลยนะเนี่ยถ้าเกิดกลับมาปุ๊บเติม45 บาทโอดไม่อยากกลับครับท่านไม่อยากกลับนั้นส่งผลอะไรหรือไม่ไม่ได้ส่งผลอะไรแต่ว่าไปหนักบนหัวกระบาลของใครบางคนนะครับท่านผู้ชมนั่นก็คือนายเสรีครับท่านไม่หยุดยั้งแต่ว่าไม่ใช่เสรีพิสุทธิ์แต่อย่างใดโดยวันนี้นายเสรีออกมาไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือนายเทพไทยเสนพงศ์ตอนนี้เกมแล้วครับท่านเป็นไปที่เรียบร้อยศาลฎีกาพิพากษายืนนะครับแต่ว่าผมนั้นไม่จำเป็นต้องยืนตาม คุก2 ปีไม่รอลงอาญานะครับแล้วก็พร้อมตัดสิทธิ์การ เลือกตั้งตัดสิทธิ์อะไรสักอย่างเนี่ย10 ปีนะครับท่านผู้ชมคดีทุจริตการเลือกตั้งนายกอบจอะไรสักอย่างหนึ่งที่มีปัญหาคาราคาซังกับน้องชายของชินวรบุญยเกียรติใช่ไหมวะหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจก็เอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เดินหน้าติดหลังไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตามข่าวที่แจ้งเข้ามาแต่มาที่เสรีวงษ์มณฑาก่อนเว้ยเฮ้ยโดยหลังจากที่คุณฤทธิ์ลือชาออกมานะครับนายเสรีนี่ก็โผล่หัวกระบาลมาไม่หยุดยั้งโดยลุงอ่านข่าวบ้างนะไอ้ไม่ใช่โอ้ยตาฝาดมันบอกว่าพี่ดูข่าวบ้างก็ดีนะโอ้ยเรียกพี่ไม่ไหวเรียกลุงดีกว่าเว้ยลุงดูข่าวบ้างนะโดยดร.เสรีอบรมดาราดังตัวมันเองเปล่าวะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่คุณเสรีนี่เขาดังกว่านั้นนะครับท่านผู้ชมอันนี้แกนสลิมเลยนะครับหลังโชว์เติมน้ำมันที่มาเลเซียลิตรละ16 บาทก็ดิ้นกันไม่หยุดยั้งเลยเว้ยเฮ้ยโดยนายเสรีนะเนี่ยนักวิชาการด้านการสื่อสารมวลชนและการตลาดแต่ไม่ได้มีบอกนะครับท่านผู้ชมว่าเป็นตลาดนัดหรือว่าตลาดสดหรือว่าทำการตลาด PR ให้มันดีขึ้นหรือว่าจะอะไรว่าแบบตอนฉีดวัคซีนนั้นนะครับท่านผู้ชมมองเห็นครั้งแรกแล้วเนี่ยสะดุ้งกับหลังเลยถามทำไมวะมันอยู่แบบ แล้วถามเป็นภาพใครอยู่แบบนี้ประยุทธ์เหรอบอกไม่ใช่ว่ะแต่ว่าเป็นเสรีวงษ์มณฑานะครับท่านผู้ชมนอนฝันสยองพองก้าวไปหลายๆวันเลยผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีมันก็ได้บอกคุณพี่ขามาเลเซียเป็นประเทศส่งออกน้ำมันนะคะนะคะอันนี้ต้องฟังไว้นะครับมันจะเยอะหน่อยนะคะนะคะของมันนี้เช่นเดียวกับบรูไนนะคะเขามีน้ำมันราคาถูกกว่าไทยเราแต่ไทยเรานำเข้า 90% นะคะโอ้ยทำไมนะคะเยอะจังไอ้หอกไอ้ไม่ใช่โอ้ยยังไม่มีแต่ว่านะคะนั้นมีไม่หยุดยั้งพี่ดูข้อมูลที่เขานำเสนอเป็นตารางบ้างสิคะประเภทอื่นไอ้ประเทศอื่นที่อยู่รอบๆบ้านเราราคาเขาแพงกว่าบ้านเราทั้งนั้นและบางประเทศขัดสนไม่มีน้ำมันจะเติมนะคะโอ้ยนะคะนะคะนี่เดี๋ยวติดไปกลายเป็นนิสัยจริงนั้นยุ่งเลยนะคะท่านผู้ชมเรากำลังประสบปัญหาสาธารณทุกข์ไอ้ไม่ใช่สุขแล้วก็ปัญหาเศรษฐกิจอยู่แล้วพี่จะเอาเรื่องราคาน้ำมันมาเป็นประเด็นทางการเมืองอีกทำไมล่ะคะช่วยกันแก้ปัญหาไม่ดีกว่าเหรอคะเฮ้ยถ้าเกิดช่วยกันแก้ปัญหานี้ก็ไม่จำเป็นต้องมีนายกรัฐมนตรีก็ได้มึงสาว่าแบบนี้หรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจนะครับเหมือนกับประยุทธ์เข้าไปขึ้นทุกทีแล้วนะมีอะไรก็บอกให้ช่วยกันช่วยกันก็ไม่รู้ว่าจะช่วยมันยังไงครับท่านก็เอาเป็นว่าประมาณนี้ดีกว่าแต่ท่อนนี้เด็ดไว้เฮ้ยบอกว่าพี่ดูข่าวบ้างก็ดีนะอย่าพูดแบบไม่มีข้อมูลให้คนเขาด่าเลยนะคะไม่รู้ว่าหมายถึงตัวมันเองหรือเปล่านั้นไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมน่าจะไม่ใช่ ฤทธิ์ลือชาก็บอกว่าเติมเองก็ได้อะไรประมาณนี้ราคาน้ำมันถูกกว่านี้ถูกขนาดนี้อะไรทำนองนี้บาบาว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมเอาเป็นว่าเรื่องนี้นั้นผมไม่เป็นกลางแต่ว่าเป็นข้างถามข้างไหนเสรีใช่ไหมฤทธิ์ลือชาครับท่านนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองหรือจะไม่จับตามองนั่นก็ let it be แต่อันนี้ต้องไม่ let it be นะครับท่านผู้ชมหรือว่าจะ let it อะไรนั่นก็ช่างมันเสรีอีกแล้วอาจเจ้าของคอกใครวะไม่รู้เหมือนกันว่าเฮ้ยประยุทธ์ประวิตรหรือเปล่าวะเนี่ยโดยนายเสรีวงษ์มณเท่าเอ้ยไม่ใช่อีกแล้ววงษ์มณฑาอาจเจ้าของคอกไม่อายเรียกตัวเองว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยนะครับท่านผู้ชม มาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยแต่ว่าอันนี้แป๊บเดียวจบนะเนี่ยนักการตลาดสดหรือเปล่าไม่แน่ใจโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุมีพฤติกรรมเป็นเผด็จการรัฐสภาในฐานะเจ้าของคอกยังกล้าเรียกตัวเองว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยช่างไม่ค่อยเอนั้นเลยนะคะไม่ค่อยอะไรเหรอไม่ค่อยอะไรที่มันเกี่ยวกับดวงตานะครับแล้วก็ภาษาอังกฤษนั่นก็แปลว่าอายคนโกหกแบบนี้ก็ยังมีคนชื่นชมเนาะก็จบแล้วครับท่านไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับท่านผู้ชมก็รู้สึกว่าจะว่าเขานั้นแต่ว่าสุดท้ายนั้นรู้สึกว่าจะกระเด้งกระดอนเข้ามาหาตัวเองนะครับก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีแบบนี้ส่วนตอนนี้นายเทพไทยเกมนะครับท่านผู้ชมบันเทิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ก่อนหน้านี้นั้น ก็เคยมีคดีกับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับท่านผู้ชมข้อหาหมิ่นประมาทอะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยแต่ว่าคุณยิ่งลักษณ์ดีว่าให้อภัยนะครับมันก็เลยยังไม่ได้ติดหลังก็คือนายเทพไทยเสนพงศ์จำไม่ได้ว่าว5หรือว่าอะไรสักอย่างนี้แต่วันนี้มาถึงแล้วครับท่านโดยคุก2 ปีโกงเลือกตั้งอบจ.อันนี้ข่าวสดเขาเขียนแบบนี้นะครับฟังอยู่อย่ายิ้มสลิมทั้งหลายคุก2 ปีโกงเลือกตั้งอบจ.แล้วก็เทพไทยน้องชายครับท่านอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เอามาแถลงเรียนบอกนะก็ต้องขอให้กำลังใจมาณที่นี้ด้วยละกันเล็กน้อยถึงปานกลางส่วนตอนนี้ว่ายังไงให้เข้าตัวเองถามใครนายอนุทินเว้ยเฮ้ยบอกว่ามีคนเนี่ยที่โบ้แล้วอวดฉลาดแต่นี่โอ้แล้วก็ยังอวดโอ้โอ้โหด้วยความไม่เข้าใจด้วยความเบาบัญญามนะครับท่านผู้ชมก็มาจากเพจของคุณธนวัฒน์วงศ์ชัยครับท่านซึ่งมีคนติดตาม 1,200,000 กว่านั้นก็ต้อง ว่ายังไงให้เข้าตัวก็ประมาณนี้ส่วนนักเคมืออาชีพมาแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วก็วันนี้ไม่รู้ว่านักสาบานมืออาชีพนั้นจะมาหรือเปล่ามือวางอันดับหนึ่งด้านการสาบานเฮ้ยแล้วด้านถอนสาบานล่ะอันนั้นก็ยิ่งอันดับหนึ่งนะครับท่านผู้ชมขึ้นแท่นกันไปเลยทีเดียวย่าโมงงเว้ยเฮ้ยมีด้วยมาถอนคำสาบานส่วนอันนี้ไม่เกี่ยวกับสาบานแต่ว่าเคยสัญญาขอเวลาอีกไม่นานนะครับอันนี้ก็ผ่านมา 8-9 ปีแล้ว 7-8 ปีก็ยังไม่เห็นมันออกสักทีนะครับเคมเก่งแต่ร่ำสมรสเท่าเทียมจ้าโดยประยุทธ์ปลื้มซีรีส์วายไทยเนี่ยดังไกลถึงญี่ปุ่นชี้เป็นซอฟต์แวร์เอ้ยไม่ใช่อุ้ยโหครั้งก่อนพลเอกประยุทธ์ของผมนั้นเขาเรียกซอฟต์พาวเวอร์ว่าซอฟต์แวร์นะครับท่านผู้ชมไอเราก็มีจิตใจที่น้อมนำคำสอนของประยุทธ์ทุกอย่างเลยก็เลยติดซอฟต์แวร์ไปด้วยหลังจากที่มันเคยให้เข้า YouTube Premium แล้วก็หัดเข้า Google กันด้วยเนี่ยบอกว่าชี้เป็นซอฟต์แวร์ซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวเวอร์ตามนโยบายของรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมโอ้โหเก่งเหลือเกินเว้ยเฮ้ยเคมไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอีกทีว่ามันจะเป็นอย่างไรโอ้ยเล่นกระจอกบอกเก่งนี่ก็ไม่รู้อีแหลงผืนนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้วันนี้ต้องยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับพอดีผมไม่ได้เข้าไปสังเกตการในยอดคนติดตามของทาง YouTube นั้นช่วงนี้มันขึ้นไปอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยโดยสมาชิกใหม่ของเมื่อเดือนที่แล้วครับท่าน28 วันที่ผ่านมาเพิ่มมา 19,800 ท่านแล้วก็ตอนนี้ช่องเรามีคนติดตามกว่า 359,157 คนแล้วนะครับท่านผู้ชมเท่ากับว่าอีกนิดเดียวนั้นก็จะใกล้ถึง 300,000 เสียงแล้วก็น่าจะมีคุณภาพนะครับท่านผู้ชมมากพอๆกับที่นายเสรีมันเคยบอกเลยหรือจะมากกว่านั้นก็ไม่รู้นะเนี่ยแต่ที่แน่ๆคนเท่ากันนะครับท่านผู้ชมไม่มีใครเหนือไปกว่าใครในหน้าที่นี้ส่วนตอนนี้โอเวอร์วิวสัญจรนะครับท่านผู้ชมก็เป็นภาพอาจารย์ศิโรตม์ยืนอยู่แบบนี้แล้วก็ยิ้ม แล้วก็มีปัญหาคาราคาซังนะเนี่ยบอกว่าทำไม Voice TV มีปัญหาเรื่องอะไรเรื่องไอ้นี้ครับท่าน Photoshop นะครับท่านผู้ชมโดยอาจารย์ศิโรตม์หลังจากที่ภาพแรกออกมาตอนนี้เป็นภาพที่2นะครับท่านโดยภาพแรกออกมาเมื่อวานนี้ดูเหมือนเท่เหลือเกินถามว่าเหมือนอะไรเหมือนกับผู้สมัครจะลงหาเสียงนะครับแล้วก็บรรดาประชาชนทั้งหลายแหล่นั้นก็เตรียมพบกับอาจารย์ศิโรตม์ได้โดยสวัสดีครับพบกับผมศิโรตม์ ค้ามไพบูลย์โอเวอร์วิวทางเพจ Voice TV อะไรประมาณนี้อาจารย์ศิโรตม์นะเนี่ยให้ผมไปช่วยไหมได้ปะวะอ๋อไม่น่าจะได้นะครับท่านผู้ชมไปอุดรธานีแล้วก็ขอนแก่นแล้วก็ต้องติดตามว่าวันไหนอีกทีนะครับท่านแล้วถามน้องหนูมีวันไหนจะจัด meeting ไหมบอกโอ้ถ้าเกิดจัดไปคงจะโหวงเหวงครับท่านถามทำไมเหรอไม่น่าจะมีคนมาว่ะดูท่าทางแล้วนะครับท่านผู้ชมไอคนที่มานั้นก็อาจจะโอ้เป็นที่ต้องการในอะไรว่าราชทัณฑ์หรือเปล่าอันนั้นผมก็ไม่ว่างไปปฏิบัติราชการในที่นั้นนะเนี่ยโดยเขาจะให้เข้าไปทำอะไรให้ไปเป็นผู้คุมหรือไม่บอกไม่น่าใช่ว่ะน่าจะให้เขาไปทดลองงานนะครับท่านผู้ชมอัตราจ้างผู้คุมตอนนี้น่าจะเต็มแต่ก็ไม่ได้เกี่ยวกัน Let it be ข้ามผ่านไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้กระแสชัชชาติสิทธิพันธ์นั้น fever อย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมปฏิเสธไม่ได้เราอยู่มา8 ปีกับพลเอกประยุทธ์นั้นเนี่ยแล้วผมก็ปวดใจทุกครั้งเลยที่มีคนมาต่อว่าพลเอกประยุทธ์ของผมเอาไปเทียบกับชัชชาติครับท่านโอ้ยเมื่อกี้เกือบจะเป็นพลเอกชัชชาติแล้วนะครับท่านผู้ชมปากมันติดไปไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรก็ได้ทำการมีการออกมาบอกนะเนี่ยจากนักทักษิณชินวัตรครับท่านโดยอดีตนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้ง top form ไม่หยุดหย่อนทักษิณชินวัตรชี้ประยุทธ์เนี่ยอย่าลิเทียบตัวเองกับชัชชาติเปรียบเหมือนสุขภัณฑ์ไม่ดีปั่นยังไงใช่ไม่เดี๋ยวอ๋อไม่ใช่เปรียบเหมือนผลิตภัณฑ์ไม่ดีโอ้ยขออภัยด้วยโทษทีประยุทธ์ไม่ใช่สุขภัณฑ์หรือว่าจะทุกขภัณฑ์นั่นก็ไม่ใช่เปรียบเหมือนผลิตภัณฑ์ไม่ดีปั่นยังไงก็ขายไม่ได้นะครับท่านผู้ชมโดยเทียบชัชชาติไม่ติดฝุ่นด้วยเฮ้ยเปรียบ ผลิตภัณฑ์ไม่ดีปั่นยังไงก็ขายไม่ออกเหน็บเอาไก่อูนั่งผอ.กรมประชาสัมพันธ์งบไปหนึ่งอะไรละ200 2,000 ล้านอะไรประมาณนี้โอ้โฆษณาแบบนี้ยังทำแบบเดิมคิดแบบเดิมก็ยังเสียเวลานะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีการบอกว่านี่ขนาดประชาสัมพันธ์มาอย่างเนิ่นนานแล้วยอดวิวใน YouTube นะก็ยังอยู่ที่หลัก90นะครับหลักร้อยกว่าก็มีก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรสำหรับกรมประชาสัมพันธ์นี้แต่ผมก็ไปกดติดตามอยู่นะเนี่ยผมติดตามทุกความเคลื่อนไหวของไก่อูเลยแต่ก็ไม่ได้เกี่ยวกันครับท่าน Let it be ข้ามผ่านมันไปส่วนตอนนี้สถานการณ์เร่งด่วนที่ว่านี้ตอนนี้ก็เริ่มจะช้าแล้วครับท่านโดยด่วนศาลฎีกาพิพากษายืนจำคุก2 ปี ไม่รอลงอาญานะครับท่านผู้ชมนายเทพไทยเสนพงศ์แล้วก็น้องชายคดีโกงเลือกตั้งทุจริตการเลือกตั้งนายกอบจไม่ใช่อบจนะครับท่านผู้ชมหรือว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะเนี่ยถามพูดประโยคเต็มทำไมพูดให้รู้นะเนี่ยว่าพูดเป็นครับท่าน คมหน่อยคมหน่อยถามคมใครคมลุงตู่ใช่หรือไม่บอกไม่ใช่ว่าตอนนี้ผมก็ยังคงตามหาเตาอั้งโล่อยู่มันไม่ได้เกี่ยวกันก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมคดีทุจริตเลือกตั้งนายกอบจถูกแล้วนี่ว่าพร้อมตัดสิทธิ์ทางการเมือง10 ปีด้วยก่อนคุมตัวเข้าเรือนจำทันทีนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับสกลทีนะครับที่สโลแกนทำทันทีนั้นอยู่ๆมันก็นึกขึ้นมาในหัวก็คิดถึงคุณสกลทีเหมือนกันเลยช่วงนี้ห่างหายไปเลยหลังจากที่ลงสมัครเลือกตั้งผู้ว่าแล้วก็ปาชัยนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเราอยู่บนหนทางของประชาธิปไตยนั้นเราต้องยอมรับความเห็นต่างนะเนี่ยแล้วก็เรียกสุเทพมาเป่านกหวีดได้ไม่ใช่โอ้ยยังไม่มีแต่มีแน่ครับท่านวันนี้ถามอะไรอีกแล้วประชาธิปัตย์ครับท่านตอนนี้ก็รู้สึกว่ากลืนน้ำลายตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยประชาธิปัตย์นักเลือกตั้งอย่างไรให้ชนะยากๆนั้นโทรไปปรึกษามันได้ครับท่านเพราะว่าหลังจากมีไทยรักไทยทักษิณชินวัตรนั้นพรรคนี้ก็ไม่เคยประสบไอ้นั้นอีกเลยนะครับท่านผู้ชมเจอกับความอะไรสักอย่างที่เป็นฝ่ายค้านตลอดและถ้าเกิดไม่เกาะประยุทธ์แล้วมันจะไปไหนต่อได้นั้นไม่มีเขียนแต่นี้ประชาธิปัตย์หวั่นปรากฏการณ์เพื่อไทยชนะแบบถล่มทลายแลนสไลด์ปล่อยลูกพรรคฟรีโหวตหนุนสูตรหาร500แล้วก็ส่งนายเดชอิดนะครับสสอะไรสักอย่างเนี่ยล็อบบี้สสภาคใต้ครับท่านก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้นั้นคำพูดเป็นโลตอนโชว์นั้นกลืนเข้าคอครับท่านเรื่องแบบนี้นั้นท่านต้องจำขึ้นหัวนะเนี่ยถามเรื่องอะไรบอกว่าตอนเด็กๆครูเขาสอนผมมานะครับท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องอะไรนั้นเขาบ่มเพาะผมเรื่องอะไรเรื่องก่อนที่เราจะพูดนั้นคำพูดจะถ้าเราพูดไปแล้วนั้นคำพูดมันก็จะเป็นนายเรานะครับท่านผู้ชมไม่ต้องติดตามอีกทีไอ้บางคนก็กลืนน้ำลายตัวเองบอกว่ามาไม่นานนะเนี่ยขอเวลาแป๊บเดียวผ่านไปผ่านมานะครับท่านผู้ชมล่อเข้าไป 7-8 ปีแล้วไม่มีอะไรดีขึ้นเลยหรือเปล่านั้นตามที่ผัวลุงป้าข้างบ้านหรือว่าป้าผัวลุงแล้ววะไม่แน่ใจนะครับบอกมาเราก็เอือมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมส่วนนายเสรีก็ ดูข่าวบ้างนะบอกฤทธิ์ลือชาหรือเปล่านี่ก็น่าจะใช่ครับท่านเพราะว่าชาวเน็ตจับโยงนะเรื่องราคาน้ำมันก็แน่เสรีหัดดูข่าวซะบ้างแล้ววันก่อนนั้นเนี่ยถามมีอะไรอีกแล้วออกมาแนะนำอีกแล้วแนะนำให้อีกฝ่ายหนึ่งนะครับท่านผู้ชมหัดเข้าไปอ่านคอมเมนต์บ้างจะได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรไอเราก็มานั่งนึกเอ๊ะแล้วถ้าเกิดสมมติประยุทธ์มันอยากอ่านคอมเมนต์จะได้ไหมไม่ได้นะครับท่านผู้ชมจะว่าแต่ไลฟ์สดเลยขนาดในเพจมันนั้นยังไม่กล้าเปิดคอมเมนต์เลยเพราะอะไรไม่กล้าเปิดคอมเมนต์กลัวประชาชนเข้าไปเจริญพรญาติโยมอิติปิโสนะครับท่านผู้ชมอย่างไม่หยุดยั้งหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจครับท่าน ก็เป็นที่น่าฉงนนะเนี่ยว่าตอนนี้มีคนอวยประยุทธ์อย่างไม่หยุดยั้งโดยนายสุชาติแต่ว่าไม่รู้ว่าชาตินี้หรือชาติไหนนะเนี่ยอวยประยุทธ์เก่งที่สุดในโลกผลงานอื้อหือแล้วก็เหน็บชัชชาติ fever แค่ในกทมถามลั่นมีผลงานอะไรเป็นชิ้นเป็นอันบ้างหรือยังแล้วก็แนะให้ไปแก้ปัญหารถไฟฟ้าสายสีเขียวให้ได้ก่อนอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมบอกว่าประยุทธ์นี้เป็นผู้นำที่เก่งเหลือเกินครับท่านนึกไปถึงณัฐวุฒิใสยเกื้อเลยนะเนี่ยโอ้เก่งทุกอย่างเลยอย่างงู้นอย่างนี้ แต่ที่ไหนได้ก็มีคำออกมาเรามีผู้ว่าที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีแต่มีนายกรัฐมนตรีที่ ที่สุดในพระสุธานะครับท่านผู้ชมไอ้เราก็พยายามตีความหมายนะเนี่ยน่าจะฉลาดไม่เยอะ ฉลาดเยอะเอ้ยไม่ใช่ไม่เยอะไม่เกี่ยวโอ้ยขออภัยประยุทธ์ฟังอยู่ก็ let it be นะเนี่ยก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยวันนี้สถานการณ์ของผมนั้นเริ่มจะไม่สู้ดีแล้วครับท่านปวดหัวนะครับแล้วก็ปวดเสียนเวียนเกล้าถามข่าวใช่ไหมทำไมปวดหัวไม่น่าจะใช่ว่ะน่าจะนอนน้อยนะครับท่านผู้ชมถามทำไมนอนน้อยนอนไม่เยอะเลยได้นอนน้อยครับท่านก็วุ่นวายวกวนนะครับท่านผู้ชมส่วนทางด้านของอะไรวะเนี่ยเย้ยรัฐบาลได้แต่พวก500โทนี่ไม่แคร์สูตรไหนก็ได้วัวฝั่งประชาธิปไตยเสียงเกิน300แน่นอนครับท่านโดยไม่แคร์ที่มันจะหารสูตรหาร100หรือหาร500นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ประชาธิปัตย์ตอนนี้กลืนน้ำเหลวน้ำลายตัวเองแล้วครับท่านแต่ไม่ได้เกี่ยวอันนี้ทักษิณชินวัตรบอกสูตรไหนก็ได้ฟันธงสูตร500เนี่ยก้าวไกลจะได้ปาร์ตี้ลิสต์เพิ่มแต่ถ้าเกิดก้าวไกลนั้นพลเอกประวิตรของผมนะครับท่านผู้ชมเดินเหมือนตัวสแลดเลยไม่ใช่ตัวสลาฟหรือว่าตัวอะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยที่มันกระดึบกระดึบช้าๆนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าตัวอะไรแล้วดันลืมกระดันหันก้าวไกลจะได้ปาร์ตี้ลิสต์เพิ่มถ้าเป็นสูตรหาร500แล้วก็โวฝั่งประชาธิปไตยรวมเสียงเกิน300เย้ยรัฐบาลได้แต่พวก500นะครับท่านผู้ชมไอ้พวก500นี่มันก็คืออะไรสักอย่างนั่นเนี่ยผมก็ไม่อาจแน่ใจขณะที่นายอนุทินก็ได้ออกมาซัดใครไม่รู้เนี่ยโบ้แล้วก็ยังอวดว่าตัวเอง อะไรประมาณนี้ผมก็ไม่อยากจะพูดนะครับท่านผู้ชมถามทำไมจ๊ะเดี๋ยวเกิดคุณแม่รับฟาดแล้วจะรับไม่ได้ถ้าเป็นคุณทรายแม่ขอร้องก็จะต้องบอกแบบนี้ครับท่านส่วนตอนนี้รัฐบาลนั้นอาจจะกลัวชัชชาติสิทธิพันธ์หรือไม่นั้นไม่แน่ใจครับท่านแต่นายวรงค์นั้นยังหาคนเกรงไม่ได้นะหลังจากที่ได้ทำการไปที่ออสซี่และเปิดเผยราคาน้ำมันคุยโวว่าจะมีคนเกรงกลัวมันแน่ก็ยังไม่มีตอนนี้หาไม่เจอแต่อันนี้รัฐบาลเวียนเทียนซัดชัชชาติไม่หยุดยั้งสกัดเป็นนายกรัฐมนตรีทั้งที่ยังเป็นแคนดิเดตนายกรีบบอกผู้ว่ากทมต้องเป็นกลางส่วนเด็กอัศวินบุกพบชัชชาติถึงห้องครับท่านโดยมีข่าวลือฟันราชการข้าราชการโกงลามจนชัชชาติต้องปฏิเสธนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปโดยชัชชาติก็ได้ทำงานประมาณเดือนกว่าๆนะครับนิดๆหน่อยๆก็มีพวกนักร้องหิวแสงไปยื่นเรื่องยื่นนู่นยื่นนี่ฝนตกแต่ละทีก็สงสารสลิมเหลือเกินทำไมสตาร์ทรถสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ฝนจะตกน้ำมันจะแพงช่างมันไปก่อนส่องหาน้ำท่วมมันอยู่ตรงไหนอะไรประมาณนี้นะเนี่ยก็ไม่รู้ว่าตอนนี้จะลดน้อยถอยลงหรือยังนั้นไม่อาจแน่ใจก็จึงเป็นกระแสข่าวที่รวบรวมมาแถลงเบื้องต้นครับท่านผู้ฟังที่เคารพจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผม